สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เช้านี้ก็ นึ่งข้าวเป่าไฟเหมือนเดิมนะคะ เช้าเช้านะคะตีห้า ทักทายคุยกันกับ เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านนะคะ เช้านี้ที่โคกหนองนานะคะ เราจะมีอะไรกันเนาะนะคะ ก็วันนี้นะคะ สวนะคะ สวเราก็แม่แม่นะคะ แล้วก็สวเรา นะคะ วันนี้ก็จะมี โครงการใหญ่นะคะ จะลงมือแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็ขัดข้องนะคะ เอฟ ซี นะคะ ขัดข้องนะคะ ก็วิ่งนู่นวิ่งนี่เนาะนะคะ เราอยู่สว แต่เราก็ยิ้มสู้นะคะ ทุกสถานการณ์นะคะ นะคะ หมอบคานนะคะ เอฟ ซี นะคะ นอบน้อมนะคะ ช่วงนี้นอบน้อมขอบคาน อยู่ที่โคกหนองนาเนาะนะคะ นะคะ เราก็อยู่เมาะๆแมะๆนะคะ ทำคอนเทนต์ ทำวันนี้ก็ ป้าแต๋นก็จะพา พวกเรานะคะ ปลูกผักเนาะ ปลูกผัก นะคะ ปลูกผัก ปลูกผักหลังบ้านนะคะ หลังบ้านใครบ้านมันนะคะ คือเราจะปลูกเป็นแนว แนวหลังบ้านนะคะ เพราะว่า หลังบ้านนี่คือเราจะดูแลกันนะคะ ของใครของมัน แล้วก็เรามีอะไรก็เอาไปช่วยกัน กินนะคะ ย่าก็ซื้อซื้อมาแล้วนะคะ ผักกระจ้อนนะคะ ย่าซื้อเข้าเพราะว่าวันนั้นไป ไป ไปเขาเขาแอดเปียไปส่งของที่ตลาด บ้านม่วงนะคะ ย่าก็เลยไปด้วย แล้วก็เลยไปเห็นเม็ดผัก เขาบอกว่า อ่าผักนี้ผักกระจ้อนนะคะ ผักกระจ้อนนี่คือเป็นผักกาดดอกบ้านเรานะคะ เป็นผักกาดดอก แล้วก็แตง แตง แตงกวาเล็กนะคะ แตงกวา เล็กๆอ่ะ ย่าก็เลยเอามา วันนี้ก็จะพากันกับแอดมินน้อยนะคะ พากันปลูกนะคะที่ นี่แหละ ก็จะปลูกกัน หลังบ้านนะคะ หลังบ้านเนาะ เมื่อวานในบ่าวนุก็ บ่าวนุก็ ไถให้แล้วนะคะ บ่าวนุไถให้แล้ว ก็จะปลูกกันหลังบ้าน ปลูกหลังบ้าน บ้าน นี่แหละนะคะ ก็ปลูกกินกันเนาะนะคะ เอฟ ซี หน้าหนาวนะคะ ปลูกผักนะคะ เราอยู่แบบ พอเพียงนะคะ เราอยู่ ทำเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ตอนนั้นก็เราก็รู้สึกว่าเราจะได้เคยไปอบรมแล้วแหละนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงที่ ศูนย์บ้านนานกเขานะคะ เราก็เคยไปนะคะ เคยไป ศูนย์บ้านนานกเขา เคยไป เคยไป อบรมนะคะ อ่าเลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงอะไรจิ้งหรีดไม่ใช่จิ้งหรีดเนาะเลี้ยงจิ้งหรีดแล้วก็ปลูกเห็ดปลูกเห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้านี่คือเห็ดนางฟ้านี่เป็นเห็ดนางฟ้าอะไรเนาะเนาะนาง แล้วก็ย่าก็จำไม่ได้นะคะเป็นชื่อต่างประเทศบ้างนี่แหละนะคะแล้วก็ปลูกเห็ดนางฟ้า แล้วก็เลี้ยงปลาดุกนะคะใน ใน อ่า สระพลาสติกนะคะเป็นสระสระเราก็จะขุดสระลงไปแล้วก็เราก็จะ เอาเอาพยางมาปูแล้วก็ปล่อยน้ำลงแล้วก็เราก็เลี้ยงตรงนั้นแล้วก็ให้หัวอาหาร นะคะ นั่นแหละที่เราไปอบรมนะคะเนาะแล้วก็แล้วก็ เรื่องอ่ะตัดกิ่งตอนตอนต้นไม้ตอนเอาสับกิ่งแล้วก็เอาเสียบลงเราก็ทำ เรื่องการเกษตรเลี้ยง เลี้ยงต่างๆแล้วก็เป็น เป็นผลไม้เป็นอะไรนี่แหละนะคะเนาะเพิ่นก็อบเข้าไปอบรมนะคะเพิ่นก็สอนให้ นะคะอย่างมะนาวมะนาว มะนาวแบบ อย่างมะนาวที่เหมือนเหมือนหน้าบ้านย่าน่ะมะนาว แป้นพิจิตรนะคะก็มีนะคะมันเนี่ยมะนาวแป้นพิจิตรก็มีเขาก็จะแนะนำให้เราตอนกิ่งอะไรเสียบกิ่งคาบกิ่งนะคะต้นมะนาวพิจิตร แล้วก็มีอ่ามีลิ้นจี่ มีลิ้นจี่มะม่วงนะคะที่เพื่อนสอนให้เนาะเราก็ได้ความรู้มาตรงนั้นนะคะ แล้วก็เรื่องปลูกผัก ปลูกผักปลูกแตงผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะก็ ก็จะให้ ชาวบ้านๆอย่างเรานะคะได้เข้าไปทำแล้วก็หัดแล้วก็เอามาทำที่บ้านนะคะ ผักสวนครัวรั้วกินได้นี่คือเราจะปลูกผักเป็นแนวต้น ต้นไอ้นี่แหละ ต้นสะอมนะคะปลูกเป็นแนวนะคะก็จะทำเป็นรั้วบ้านนะคะเราก็เก็บเก็บกินกัน นะคะเหมือนนี่แหละเหมือนข้างบ้านย่านี่แหละที่ ยูทูบเบอร์เราเนาะเอามาปลูกกันตรงนี้นะคะแล้วก็ วันนี้ก็ จะพากันปลูก แตงนะคะแล้วก็จะทำแปลงผัก กระจ้อนนะคะก็จะ แบ่งให้ป้าดาด้วยนะคะให้ป้าดาไปปลูกครึ่งหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะ พากันปลูกกับน้องแอดมินน้อยนะคะเพราะหลังบ้านเราก็จะย่ากับแม่พีนะคะ พากันปลูกเนาะย่ากับแม่พีกับน้องแอดมินน้อยนะคะปลูกตรงนี้ นะคะปลูก เราก็จะไป ซื้อ นะ มูลเนาะมูลความูลมูลงัวเขาอยู่ที่สวนยางว่าจะไปถามเขา นะไปซื้อมาจากสองสามกระสอบนะคะพอได้ใส่เนาะแล้วเราไปซื้อมาใหม่นะคะเราก็ยังไม่รู้ว่าไปซื้อที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันที่ ตรงที่เราเคยไปเอานะคะวันวันนั้นบ่าวนุเอาห้ากระสอบนะคะเอามาไว้ห้ากระสอบ นะคะเดี๋ยวย่าก็จะไปเอา มาอีกนะคะไปซื้อกับเขาอีก จากสองกระสอบสามกระสอบเนาะมาปลูก กันนะคะ ก็และเราก็อยู่แบบ อ่าเมาะๆแม่ๆนะคะเราทำสวนครัวนะคะวันนี้ก็จะแจ้งว่าโคกโคกหนองนาเรา เรามีอะไรนะคะโคกหนองนาเรามีอะไรบ้างเนาะนะคะก็จะ ปลูกนี่แหละนะคะปลูกผักปลูก ปลูกผักแล้วก็ปลูกพริกปลูกมะเขือนะคะปลูกมะเขือกัน นะคะปลูกผักปลูกพริกปลูกมะเขือกันเนาะ ทำ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ปลูกกันเนาะนะคะแต่ว่าปลานี่คือคงจะไม่ได้เลี้ยงเพราะว่า ไม่ไม่มีไม่มีอะไรเนาะพันธุ์ปลาหน้าแล้งนี่ไม่มีค่ะถ้าถ้าเลี้ยงปลาก็จะเป็น อ่าหน้าฝนค่ะ เอฟ ซี เนาะหน้าฝนหน้าแล้งนี่คือจะปลูกผักอย่างเดียวนะคะปลูกผักอย่างเดียว ก็ฝาก เอฟ ซี นะคะฝาก เอฟ ซี อ่ะ ดูคลิปนะคะดูคลิปแล้วก็ดูโฆษณา ให้ อ่าพวกเรานะคะอยู่ที่โคกหนองนาด้วยนะคะ ค่ะวันอ่าก็ฝากด้วยนะคะฝากเข้าไปดูช่องนะคะ ป้าแต๋นนะคะก็เมื่อคืนนี้ก็ขึ้นไลฟ์นะคะขึ้นไลฟ์ก็ ค่ะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอขอบคุณ เอฟ ซี เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ป้าแต๋นนะคะเมื่อคืนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ทีมสวนะคะอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ ซึ่งกันและกันนะคะเนาะปั้นข้าวเหนียวไว้ให้แน่นๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่เมาะๆแม่ๆนะคะเนาะ นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี นะคะอย่าทิ้งกันไปไหนนะคะก็ขอคลิปนี้ก็ย่าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ